สปีดโบ๊ทลำไหนคะ
สปีดโบ๊ทมาแล้ว
สปีดโบ๊ท <laughs> เอาล่ะ
สปีดโบ๊ทมาแล้ว
คุณพี่ถ่ายตอนนี้หนูก็ไม่สวยสิ พี่ต้องถ่ายอยู่ในเรือ
ถ่ายไม่ในเรือนี่มาถ่ายไหม
<laughs>
ถ่ายไม่มีสวยตรงไหน
แต่ว่า ผู้โดยสารโปรดทราบ เอาจับตรงไหน เอาจับแขนลูกข้างนึง
มา
ไม่จับใครจับผู้บ่าว
ครูบาวมานี่ ครูบาวมานี่แม่จะลงไปให้
จับแขนแน่ <laughs>
คนกระขำนั่นเลย
แม่นั่งโพสก่อนนั่งโพสตรงกลางก่อน
โอ้ค่ะลูก
ดูสิคะ
ยังว่าลูกยังสิไปเมื่ออื่นนะคะ
ไปไหน
เตรียมตัวดี
อ๋อเตรียมตัวดีๆคืนนี้จะนอนตั้งแต่
เตรียมตัวดีๆแล้ว
2 ทุ่ม
ยาดมยาลุ่มยามอง
อ่ะหนูจะลงแล้วนะ เสร็จแล้วใช่ปะ
อย่าปวดขาในที่แหละอย่าลืม
อ๋อแล้วกินแล้ว